การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัส สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ และรับรางวัลเกียรติยศ เนื่องในงานวันครู ปีพุทธศักราช 2565 ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางนลินี ศรีสมัคร เกิดเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2513 ปัจจุบันอายุ 51 ปี ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านโคกลอย ตำบลโคกสว่าง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2536 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสุขศึกษา จากวิทยาลัยครูกำแพงเพชร ปีพุทธศักราช 2538 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ปีพุทธศักราช 2557 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติด้านการทำงาน ปีพุทธศักราช 2537 บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 ณ โรงเรียนบ้านห้วยหล่อดูก ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาปีพุทธศักราช 2546 ดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับ 5 ณ โรงเรียนบ้านโคกลอย ตำบลโคกสว่าง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช 2549 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ณ โรงเรียนบ้านโคกลอย ตำบลโคกสว่าง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช 2553 จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านโคกลอย ตำบลโคกสว่าง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 รวมอายุราชการ 27 ปี 3 เดือน ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. ได้รับรางวัล ครูผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศ ในปีการศึกษา 2559 ถึงปีการศึกษา 2561 2. ได้รับรางวัล100,000ครูดี เมื่อปีพุทธศักราช 2547 3. ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข เมื่อปีพุทธศักราช 2563 4. ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกซ้อมนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับกลุ่มโรงเรียนสว่างสูงกระสัง 5. ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกซ้อมนักกีฬาฟุตบอลหญิง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับกลุ่มโรงเรียนสว่างสูงกระสัง ผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน คุณครูนลินี ศรีสมัคร มีการแสดงออกที่ดี ทั้งทางอารมณ์ กิริยามารยาท มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน และมีการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ทั้งต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง ผู้เรียน และบุคคลอื่นทั่วไป ครูนลินี ศรีสมัคร ได้ประพฤติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติทางราชการ รักษาระเบียบวินัยของทางราชการ และกระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี อีกทั้งยังให้ความร่วมมือกับชุมชน และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนจัดขึ้น ครูนลินี ศรีสมัคร เป็นผู้มีความใฝ่รู้ ใฝ่เรียน โดยได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี และได้เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ อีกทั้งครูนลินี ศรีสมัคร ยังได้ดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแบบอย่าง เป็นแนวทางที่ดีทั้งต่อลูกศิษย์และบุคคลอื่นทั่วไป ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน ครูนลินี ศรีสมัคร ได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาสุขศึกษา และพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีการประเมินหลักสูตร และตัวชี้วัดของทุกสาระการเรียนรู้ เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด โครงสร้างรายวิชา และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาสุขศึกษา โดยใช้เทคนิคในการจัดการเรียนรู้ มีกิจกรรมที่สอดคล้อง เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา มีการจัดทำข้อสอบรายวิชาสุขศึกษา เพื่อการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน อย่างเที่ยงตรง เหมาะสม และตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้ อีกทั้ง ครูนลินี ศรีสมัคร ยังได้พัฒนารูปแบบการสอนให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ครูนลินี ศรีสมัคร ได้บริหารจัดการชั้นเรียน โดยได้สำรวจความเห็นของนักเรียนในการจัดการชั้นเรียน เพื่อสร้างกฎ ระเบียบ และวิธีปฏิบัติในรายวิชาที่ได้รับผิดชอบ และในระดับชั้นที่ได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้น ได้อบรมสั่งสอนศิษย์เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมที่ดี มีการจัดทำเอกสารประจำชั้นเรียน บันทึกการให้คำปรึกษาต่างๆ แก่นักเรียน ทางด้านสุขภาพกาย และสุขภาพจิต มีการสร้างแบบวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน SDQ และมีการเยี่ยมบ้านของนักเรียนในทุกปีการศึกษา อีกทั้งยังมีการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมนักเรียนในด้านต่างๆ อีกด้วย ด้านที่ 3 ด้านผลการจัดการเรียนรู้ จากการปฏิบัติหน้าที่ของครูนลินี ศรีสมัคร ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าประกาศค่าเป้าหมายของสถานศึกษา และผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีความเคารพในสิทธิ หน้าที่ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น อีกทั้งผู้เรียนยังมีสุขภาพจิต สุขภาพกาย และสุขนิสัยที่ดีอีกด้วย ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ ครูนลินี ศรีสมัคร ได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ได้ช่วยเหลือ พัฒนา สนับสนุน และส่งเสริมศิษย์ให้มีความรู้ ความสามารถ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมิน แนะนำด้วยความเป็นกัลยาณมิตร ครูนลินี ศรีสมัคร ขอน้อมรับทุกข้อคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณค่ะ